การสักเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่อยู่บนเรือนร่างของคน วันนี้เรามาคุยกับช่างสักที่เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ช่างเพชรครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับสวัสดีครับช่างเพชรครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เรามาบุกร้านช่างเพชรนะครับ ช่างเพชรครับ วันนี้มีนางแบบมาคนหนึ่งน้องอิงนะครับนี่คือน้องอิงเรานะครับโอเคนะครับ
ครับ
น้องอิงครับวันนี้เนี่ยเห็นว่าน้องอิงอยากจะได้รอยสักรอยหนึ่งมันคือที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
ก็ตอนแรกหนูเห็นรอยสักนี้เอยไปเห็นรอยตาเนี้ยมาจากเพจเพจหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเห็นแล้วมันชอบอะชอบแล้ว ประมาณว่ามันแล้วหนูเป็นคนสายมูแล้วพอเห็นปุ๊บมันก็เออมันรู้สึกเหมือนดึงดูดดึงดูดดึงดูดใจเรา
เป็นครั้งแรกไหมในการสัก
เป็นใช่ค่ะครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตที่สักแต่จากแต่ก่อนไม่เคยคิดที่จะสักเลยไม่เคยชอบการสักแต่ก็ไม่รู้จู่ๆยังไงคิดว่า อยากจะสักขึ้นมาแล้วก็มาเจอลายเนี้ย
โอเค
ใช่
มาที่พี่เพชรดีกว่าครับพี่เพชรครับลายที่น้องเขาเลือกเนี่ยมันเป็นลายอะไรครับ
อ๋อก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีดวงตานะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่พวกฝรั่งบางคนจะเรียกว่าอิลูมินาติเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วมีดวงตาซึ่งดวงตาก็สามารถที่จะบ่งบอกความรู้สึกได้ ในหลายๆอย่าง ผมว่าน้องเขาเลือกรูปเนี้ยเป็นเพราะว่าน้องเขาอาจจะมีบางอย่างที่ลิงก์กับรูปนี้แล้วเขาเป็นมีความชอบส่วนตัวบวกกับความศรัทธาส่วนตัวด้วยความเชื่อส่วนตัวอะไรตรงเนี้ยครับมี infinity มีความหมายของเขาที่เขาต้องการแล้วก็ create ตามใจน้องที่เขาอยากได้อะไรเงี้ย
ความยากง่ายของมันเป็นไง
ถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ภาพเป็นภาพเล็ก ค่อนข้างเล็กมันจะอาจจะใช้เวลาทำหน่อยอ่ะคืองานมันละเอียดเล็กละเอียด แต่คิดว่าไม่นานครับเดี๋ยวก็เสร็จ
ครับและทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับการสักนะครับ Aboutlens อาสาครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนของการสักนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเรากำลังเตรียมอุปกรณ์ในการสักครับ ช่างเพชรครับ <coughs> ไม่ทราบในลายสักอันนี้ครับจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ1 ชั่วโมงครับ
ประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงนี้ถือว่าเร็วหรือช้ายังไงครับ
ครับผม 1 ชั่วโมงถือว่า กำลังพอดีนะครับเพราะว่ารูปแบบเล็กจริงแต่ในมันมี detail และรายละเอียดที่ในภาพซึ่งผมจะต้องค่อยๆทำเราจะทำงานช้าๆไม่รีบให้งานออกมาดูดีที่สุด
นางแบบครับ <coughs> เป็นไงบ้างตอนนี้อารมณ์เป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้นเห็นหนูนิ่งๆแต่ก็ข้างในก็ตื่นเต้นอยู่
กับครั้งแรกรู้สึกยังไงตอนนี้
ครั้งแรกรู้สึกยังไงก็มือเย็นเท้าเย็นอยู่อะค่ะพี่ตอนนี้
เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับ นางแบบเป็นไงครับตอนนี้ไปเกินครึ่งละ
ก็จี๊ดจ๊าดดีค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกกับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนแรกมันเหมือนมันเจ็บตอนพี่เขาลงสีตอนนี้มันก็ พอเริ่มทนได้ระดับหนึ่ง <laughs> แต่ก็ยังมีตอนเดินเดินตรงเส้นตรงก็ยังมีแบบ ก็มีจิกเท้าอยู่ค่ะ <laughs> ประมาณนี้
พี่เพชรครับตอนนี้ลายเราไปถึงไหนแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ 65% แล้วครับ
อะไรคือส่วนที่ยากสุดครับ
เส้นตรง
เส้นตรงก็คือเส้นตรงไอ้ตรงสามเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ครับเส้นตรงเนี่ยเวลาเราลากเนี่ยมันต้องนิ่งมากๆอ่ะ คือกระดุกกระดิกไม่ได้เลย ต้อง บางทีก็ต้องกั้นใจครับ ทำให้เส้นตรงมากทำให้เส้นตรง ถ้าเราสั่นนิดเดียวก็คือเส้นไม่ตรงเลย อันเนี้ยมันจะเป็นแบบ ยากหน่อย
การสักของเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ พี่เพชรครับตอนนี้ผลงานวันนี้เราเป็นไงบ้างครับ
ก็สำเร็จ ตามที่น้องเขาต้องการครับ สีสันแล้วก็ตำแหน่งการวาง compose ทุกอย่างลงตัวโอเคเลย
ผลงานวันนี้เป็นทราบพอใจไหม
สำหรับตัวผมเหรอผมพอใจครับ
ถามนางแบบบ้าง สำหรับการสักครั้งแรกในวันนี้แล้วก็ลายที่เราเลือกเป็นคนเลือกเองด้วยนะครับร่วมดีไซน์ด้วยเอางี้ดีกว่าเป็นไงบ้าง
ใช่
ถือว่า ดีเลยค่ะ
ดีเลยใช่ไหม
ใช่เพราะตอนแรกหนูบอกแบบเองไม่คิดว่าไม่ก็ไม่รู้จะจัดยังไงเหมือนกันพอมาคุยกับพี่เขาก็เออ สวยเกินกว่าที่หนูคิดไว้เยอะเหมือนกันถ้าเอาตามแบบที่หนูคิดไว้แต่แรกก็คงจะก็ตลกอยู่ ค่ะ
แล้วตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยคิดว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรในอนาคตไหม
อนาคตก็เคยก็คิดไว้อยู่เหมือนกันค่ะว่าจะอยากได้ข้างหลังเป็นตาสามเหลี่ยมอีกอันหนึ่งที่อยู่ตรงกลางหลังแต่ว่าก็คงต้องเว้นระยะไปสักพักหนึ่งก่อนก็ ขอเวลาก่อนแต่อาจจะมาอยู่แล้วค่ะมาซ้ำอีก
การสักในวันนี้เนี่ยตอนแรกกับหลังจากสักเสร็จแล้วเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
มันเกินกว่าที่หนูคิดไว้เยอะคือเกินกว่าที่หนูคิดไว้อะแบบที่หนูดูมาคือมันไม่ได้สวยขนาดนี้แล้วมันไม่คิดว่ามันจะโอเคออกมาโอเคอะค่ะค่ะประมาณ
เจ็บไหมครับสำหรับคนที่สักครั้งแรก
เจ็บค่ะ
เจ็บนะ
<laughs> สำหรับหนูสำหรับหนูสำหรับหนูนะเจ็บแต่คนกับคนอื่นเขาอาจจะไม่เจ็บไงสำหรับหนูเข็มคือเจ็บ <laughs> ค่ะ
พี่เพชรครับพี่เพชรแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่จะมาสักแล้วเป็นสักครั้งแรกแบบน้องอิงเนี่ยครับพี่เพชรมีคำแนะนำอะไรบ้าง
ก็มีคำแนะนำว่า ถ้าสักไปแล้วจะมีผลต่อเรื่องงานไหมอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญเลยครับสองก็คือตัวเอง มีลาย ต้องคิดดีๆก่อนว่าเราจะสักไปเนี่ยเราชอบมันจริงๆไหมมันจะอยู่กับตัวเองไปตลอดไปนะอะไรเงี้ยถ้าเขาคิดตรงนี้เขามั่นใจแล้วเราก็ลุยกัน ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องต้องถามเรื่องสุขภาพด้วยเพราะบางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรผิวหนังว่ามีการแพ้นู่นตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็จะมีการถามเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังของเขาด้วย อ่า
สำหรับนางแบบครับสำหรับคนที่จะมาสักและสักครั้งแรกแบบน้องอิงเนี่ยน้องอิงอยากจะฝากอะไรเขาบ้าง
ก็ตามแบบที่พี่เพชรบอกอะค่ะก็คือต้องคิดก่อนเรื่องทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความเหมาะสมเรื่องความชอบอย่างตัวหนูเองหนูเป็นคนที่เบื่อง่ายแต่ที่มาสักก็เพราะว่า ชอบ ไอ้ตรงลายเนี้ยล้วนๆเลยก็เลยตัดสินใจมาสัก
คือมีความหมาย
ใช่
ของตัวเขาเอง
ใช่
รอยสักที่มีความหมายอ่ะหรือเรามีความรู้สึกว่าเราศรัทธาอะไรบางอย่างมีความหมายสำหรับตัวเรา ผมว่ารอยสักอ่ะมันเป็นศิลปะส่วนตัวมันมีไว้ตอบสนองตัวเองซึ่งบางคนได้ไปปุ๊บอาจจะแบบไปฟังคำคนอื่นว่านั้นงั้นอย่างนี้ไม่สวยอะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นมันก็ยังแสดงว่าคุณยังไม่มั่นใจพอที่จะได้มันแต่สำหรับบางคนที่เขาสักไปแล้วแล้วมันมีความหมายกับตัวเขาอ่ะเขาจะอยู่กับมันได้โดยที่ว่าเขาไม่เบื่อแล้วเขาก็จะมีความสุข แจ๋วเลยอ่ะผมยังชอบเลย ผมว่าเออพอดีไซน์พอมองรวมๆแล้วเออมันดูแบบเนี่ยสายมูเลยนะอะไร